วิใกล้เสร็จยังอ่ะ
อืมรอแป๊บนึงนะเคสใกล้เสร็จแล้ว
อืมให้อีกถึงห้าโมงนะ
อืมอืม
วิเรามีเรื่องจะเล่าให้ฟังด้วยอ่ะ
เรื่องอะไรเหรอ
ก็หมู่บ้านเราอ่ะมีบ้านร้างอยู่บ้านร้างหนึ่งตอนเนี้ยสร้างใหม่แล้วแต่เขาบอกว่ายังมีผีอยู่เลยอ่ะ
ผีเหรอ แล้วเขาตายยังไงอ่ะ
มีคนเล่าว่าบ้านหลังนั้นจู่ๆก็เกิดไฟไหม้และมีผู้หญิงคนหนึ่งเขาอยู่ในบ้านเขาก็รีบวิ่งออกมาจากบ้านแต่เขาดันทำแหวนหล่นหายไว้ในบ้าน เขาก็ต้องรีบกลับเข้าไปใหม่
อาทิตย์หน้าฉันก็จะได้เป็นเจ้าสาวแล้ว แหวนสวยจังเลย ไฟไหม้ ไฟไหม้ ไฟไหม้
แต่สุดท้ายเขาก็ไม่รอดเพราะว่าเขาถูกไฟ เผาไปพร้อมกับบ้าน
ช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยไฟไหม้ช่วยด้วยช่วยด้วยไฟไหม้ เฮ้ยเดี๋ยว แหวนแหวนฉันหายไปไหน แหวน แหวนฉันอยู่ไหนแหวนแหวนฉันอยู่ไหน แหวนฉันหายไปไหน แหวนฉันหายไปไหน ช่วยด้วย แหวนแหวนฉันหายไปไหน
แล้วรู้ไหมทุกวันนี้ เขายังวนเวียนตามหาแหวนที่อยู่ในบ้าน
เฮ้ย
น่ากลัวมากเลยอะบรี ฉันกลัวมากเลยอะ บรีจะห้าโมงแล้วรีบกลับบ้านกันเถอะ
โอเคโอเคโอเค เคสเรื่องที่เธอเล่าให้ฉันฟังเมื่อวานอ่ะ
ไอเรื่องที่ผีหัวไฟเมื่อวานอะนะ
อืมใช่ พอดีว่าเราอยากไปพิสูจน์ดูว่ามันมีผีจริงหรือเปล่า
จะบ้าเหรอ
อืมเคสไปกับเราด้วยนะ
ไม่ไป
ไปมาเร็วมาเร็ว
ไม่ ไม่ไป
ไม่เป็นไรมาเร็ว อืม บ้านนี้ใช่ไหม เนี่ยนี่ไง
อืมไปกลับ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 
ไม่เป็นไร มามามา มาเร็ว นี่ดูสิ ประตูไม่ได้ล็อกด้วย มาเร็วมาเร็ว
เฮ้ยเรากลับกันเถอะฉันกลัว
ไม่เป็นไรเคสมาเร็วมาเร็ว มา
มามา ขึ้นไปจริงเหรอ
ไม่เป็นไรหรอกเคสเนี่ยขึ้นไปแค่นี้เดียวเอง ฮัลโหล มีใครอยู่ไหมคะ ฮัลโหล ฮัลโหล
เฮ้ยเฮ้ย เปิดไม่ออก
เออเออ
ทำไงดีอะบรี
ไม่เป็นไรนะเคส เดี๋ยวเราก็หาทางออกได้นะเดี๋ยวเราไปดูข้างบนกันดีกว่า ไปไปไป มันมืดจังเลยเนี่ย เดี๋ยวเราไปทางนู้นกันดีกว่า
ไม่ไป เฮ้ย
เฮ้ย
ทำไมไฟเพิ่งติดอ่ะ
เอ่อ ไฟตกหรือเปล่า อย่า
ใช่เหรอ
อย่าอยากคิดมากนะ
แล้ว แล้วนี่เธอมาเธอจะมาพิสูจน์อะไรเนี่ยรีบกลับกันเถอะไม่ต้องพิสูจน์แล้ว
ก็ ก็หนูยังไม่ได้เห็นผี
เห็นผี บ้า ฉันฉันไม่เอาด้วยหรอกกลับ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 เร็ว
ไม่เอาเราต้องไปต่อ
เฮ้ยไม่ไปแล้ว
ไม่เอาเราต้องไปต่อ
ไม่เอาจะกลับบ้าน
เฮ้ย นั่นมันใครอะ
เห็นเหมือนกันใช่ไหม
ใช่
เฮ้ย เฮ้ยผีแน่ๆเลยอะบีกลับเถอะ กลับเร็ว
ปะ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 
แหวนฉันอยู่ไหน แหวนฉันอยู่ไหน
เคสเดี๋ยวเรามาแอบในนี้นะไปเร็วไปเร็ว
แหวนฉันอยู่ไหน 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 แหวนฉันอยู่ไหน
มีเรากลับบ้านกันเถอะกลัวไม่ไหวแล้ว
โอเคโอเค อืมแล้วเคสได้ยิน ที่เขาพูดไหมอ่ะเขา ตามหาแหวนแหวนอะไรอ่ะ
อืม อ๋อ เธอจำที่ฉันเล่าได้ไหม
อืม
ที่เขาอะตามหาแหวนแต่งงานอะที่เขาทำหล่นหายไว้ในบ้านอะแล้วเขาออกมาไม่ทันแล้วเขาก็ถูก
อ๋อ
ไฟไหม้อะ
แล้วแหวนจะอยู่ไหนอ่ะ
นั่นน่ะสิงั้นเดี๋ยวเราช่วยเขาหากันไหม
โอเคโอเคโอเค
ไปไปไป ไปกัน
แหวน แหวนอยู่ไหนอ่ะ
หาตรงนู้นเลย หาตรงนู้นเลย
โอเคโอเคโอเค น่าจะไม่ได้อยู่ในห้องนี้นะ
ไปกันเถอะ
โอเค เงียบๆนะ อืม มีหรือเปล่า อืม เฮ้ย ทำไมตรงนี้มันเย็นๆเนี่ย
ไหน
เนี่ย เฮ้ยทำไมกำแพงนี้แปลกๆอ่ะ เหมือนมีรูอยู่ข้างหลัง อืม เฮ้ย ตรงนี้หรือเปล่า เฮ้ย แหวน เราเจอแหวนแล้ว โอ้
นี่ต้องเป็นแหวนของผู้หญิงคนนั้นแน่ๆเลยอ่ะบรี
อ๋อจริงด้วยจริงด้วย
แล้วเราจะทำยังไงดีอะ
ไม่รู้เหมือนกัน
เอาแหวนฉันมา แหวนฉัน เอาแหวนฉันคืนมา
เออนี่ไงคะแหวนของคุณเออพวกเราตามหาแหวนให้คุณนะคะ ขอให้คุณไปสู่ภพภูมิที่แล้วก็ขอให้คุณไปเกิดนะคะ
แหวนฉัน
เฮ้ย
วีเรากลับบ้านกันเถอะ
บ้าบ้า
ตอนนี้ก็มืดมากแล้วไปเถอะ